เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Soul นะ วันนี้ก็ อยู่กับดันกิลยมทูตระยะไกลนะฮะ ซึ่งก็มีตัวประมาณนี้ ตัวหลักๆก็ใช้เป็น G Cell นะครับ G Cell แล้วก็ไอ้เจ้าหัวไก่นะฮะ สตาร์คพอใช้ได้นะ แกมมี่ใช้ยืนข้างครับ อิจิโกะเทพทูก็ยังพอใช้ได้ แต่ก็ ผมมองว่ายืน เอ่อเป็นแถวหน้านี่จะไม่ไหวแล้ว อาจจะเป็นตัว ตัวที่ว่า drop ลงมานิดนึงนะครับ เยลซิเบอิจิเบก็เล่นได้โอเค แต่ว่าต้องอาศัยจังหวะค่อนข้างเยอะ เพราะว่าพี่แกมีเกรดเอฟเฟกต์นะครับ ก็เลย อาศัยจังหวะเกรดเต็มกับติดสถานะมันจะลำบากนิดนึงนะ ป้ายังพอได้ครับ แต่ผมมองว่าก็จะไม่ค่อยไหวแล้วสำหรับช่วงนี้ครับ เพราะว่าช่วงนี้อ่าบอสในดันกิลมีการปรับให้แข็งแกร่งขึ้นครับ แล้วก็ ทางด้านสถานะอะไรต่างๆ ก็ปรับให้ดีขึ้นครับทำให้ ดีสำหรับบอสนะทำให้เราเล่นได้ยากขึ้นครับ G-Cell ยังมองว่าเล่นลำบากนะครับช่วงนี้ แล้วดูสภาพผมไม่มี G-Cell กับ เอ่อหงอนไก่ครับ แต่ผมไปมีป้า เอ่อห้าทับห้าอยู่ไง ก็น่าจะพอถูถ่ายได้นิดนึงนะ ตัวยืนข้างอื่นๆก็เบียร์คุยะส้มครับ แล้วก็ เอ่อแชทม่วงอายาคาชินะฮะ ถ้าเราจะใช้ยืนข้างนะ แต่ถ้าเราไม่ใช้ยืนข้างเราก็ใช้ซับคู่ไปเลยครับสองตัว ครับ แล้วไม่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปต่อเลยเดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงนะ เกี่ยวกับ สถานะใหม่อ่ะไอสถานะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เดี๋ยวนี้มีเพิ่มเข้ามา มันทำให้ตัวละครหลายตัวเล่นได้ยากขึ้นครับ จาก ปกติที่เราพอเล่นได้มันเลยกลายเป็นว่าเราเล่นไม่ได้ซะแล้วนะครับ ในปัจจุบันนะ ส่วนทีมที่ผมจะใช้ในวันนี้ก็คือ สาม ตัวนี้เลยครับ แล้วเราก็ไปลุยกันเลย
始めましょう。
บอกแล้วครับ นาทีนี้ ป้าเริ่มไม่ไหวแล้ว บอสมีการปรับเลือดขึ้นนะ แล้วก็ เอ่อ ต้องใช้แบบพวก G Cell อะไรประมาณนี้เท่านั้นนะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ